สวัสดีครับพบกับผม Shopkrabb นะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการผลิตโบนัสนะครับหรือว่าจ่ายโบนัสให้ตัวเองเนี่ยฟรีๆทุกปีด้วยเงินปันผลจากหุ้นเนี่ยเรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับก็ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออมเงินแล้วเอามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับหรือว่าออมหุ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสามารถจ่ายโบนัสให้ตัวเราเองได้ด้วยนะเรามาดูกันครับว่าเราจะได้ผลตอบแทนประมาณสักเท่าไหร่นะครับเป็นเงินปันผลเป็นโบนัสให้เราแต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับสมมุตินะครับว่าเราเนี่ยสามารถออมเงินตัวเองนะครับได้เดือนละ 5,000 นะครับโดยที่ปีหนึ่ง12 เดือนถูกไหมเท่ากับว่าปีหนึ่งเราออมได้เท่าไหร่ครับ 60,000 บาท ถูกไหมต่อปีถูกไหมครับ ปกติเราฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ฝากไว้ในบัญชีฝากประจำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเอาเรียกว่าง่ายๆเนี่ยออมทรัพย์ปกติเนี่ยนะครับดอกเบี้ยหรือเงินที่มันโตขึ้นน่ะอยู่ประมาณ 0.25% ของเงินต้นที่เราฝากนั่นหมายความว่าถ้าเราเอา 60,000 นะครับคูณ 0.25% เราจะได้โบนัสให้ตัวเองเลยนะครับทุกปีครับปีละ150 บาท ต่อปีนะครับอันนี้กรณีฝากแบงค์นะ พอเห็นอะไรไหมเงินโตไหมครับโอ้ยโตนะครับ150จากเงิน 60,000 นะ แต่ในทางกลับกันครับถ้าเราเปลี่ยนมาออมหุ้นครับออมหุ้นเราต้องเป็นหุ้นปันผลด้วยนะคือโฟกัสไปเลยเน้นที่หุ้นปันผลไปเลยหุ้นปันผล 4% 5% ขึ้นไปเนี่ยเอาแบบนั้นนะครับกระจายลงทุนไปทั่วๆเลยนะครับสนใจตัวไหนรู้จักตัวไหนนะครับก็ไปศึกษางบการเงินไปดูอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแล้วก็ทำไงครับทำการกระจายไปเท่ากันนะครับสมมุติมีเงิน 5,000 บาทเป็นไงครับต่อเดือนกระจายไป10ตัวก็ได้ตัวละ500เห็นไหมทำได้หมดครับนะครับกระจายไปได้เลยทีนี้มาดูว่า ถ้าเราออม 5,000 บาทเท่ากันต่อเดือนคูณ12เดือนไปนะครับ ใช้เงินเท่ากันครับคือ 60,000 บาท ต่อปีถูกไหมแต่สมมุติว่าเฉลี่ยของปันผลเนี่ยเอาอยู่ที่ประมาณ 5% โดยที่ผมไม่ได้พูดถึงแบบ capital gain หรืออัตราการเติบโตของราคาหุ้นของอะไรเลยนะดูแค่เงินปันผลของบริษัทที่จ่ายให้เราเท่านั้นเองสมมุติเราได้ประมาณสัก 5% ต่อปีเนี่ยนะครับ จากที่เราจะได้ 0.25 เราเปลี่ยนมาได้ 5% เท่ากับว่าเราได้ปันผลตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้นปีละ 3,000 บาท เป็นปีละ 3,000 บาทนะครับจากเท่าไหร่ครับ150มาเป็น 3,000 นะ เพิ่มขึ้นกี่เท่าโอ้20 เท่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน่าทำไหมครับแบบนี้ มันก็น่าสนใจถูกปะเพราะแทนที่เราจะได้เพิ่มขึ้นปีละ150แต่เราสามารถเพิ่มขึ้นปีละ 3,000 บาทได้ พอเห็นภาพไหมที่คำถามคือต่อมาคือว่าแล้วเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆล่ะ สมมุติเรามีศักยภาพในการออมเดือนละ 5,000 นะครับ12 เดือนเราออมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับปีที่1นะไล่มาเลยปี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สมมุติว่าเราไม่สามารถออมเพิ่มได้เลยนะ คือได้ออมได้เดือนละ 5,000 รายได้เพิ่มแค่ไหนก็ออมได้ 5,000 นะครับ มาดูกันครับว่าปันผลจะได้เท่าไหร่บ้างในแต่ละปีนะ แล้วเราทบต้นไปเรื่อยๆนะ คืออย่างนี้ พอปีนี้เราได้ 60,000 ถูกไหมเราเก็บได้ 60,000 ปีต่อไปเราเก็บได้อีก 60,000 ถูกไหมครับมันเท่ากับว่าเป็น120,000แล้ว120,000เนี่ยเราได้ปันผลเพิ่มขึ้นอีกถูกไหมเราปันผลไอ้ 3,000 เนี่ยเรายังไม่ใช้ไง เอากลับไป reinvest เรื่อยๆ เงินมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆ อันเนี้ยผมต้องบอกว่า estimate ว่าเรายังไม่นับเรื่องของปันผลโต เรายังไม่นับว่ามูลค่าของพอร์ตเราที่เราลงทุนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะ สนใจแค่โบนัสเท่านั้นที่เป็นเงินสดกลับมาให้เราทุกปีที่เราจับต้องได้ทุกๆปีโอนเข้าบัญชีเลยเนี่ยนะครับในส่วนของเงินปันผลเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับปีที่ 1 อย่างที่เรารู้กันแล้ว 3,000 บาทต่อปีนะครับพอผ่านมาปีที่2นะจะอยู่ประมาณ 6,150 นะครับปีที่ 3 9,400 บาท ค่อยๆเพิ่มขึ้นเห็นไหมปีที่ 4 12,900 ปีที่ 5 16,500 อันเนี้ยทุกปีนะครับได้ทุกปีนะ ปีที่ 6 เท่าไหร่ครับ 20,000 บาท ปีที่ 7 24,000 บาท ปีที่ 8 28,000 บาท ปีที่ 9 33,000 บาท แล้วปีที่ 10 37,000 บาท เป็นตัวเลขโดยประมาณ อันนี้ต่อปีนะ พอเห็นภาพไหมครับ ว่าถ้าเราค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องนับ capital gain แล้วนะ แค่เดือนละ 5,000 เองนะครับ ปีที่ 10 เนี่ย เราได้กลับมา 37,000 นะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าหลังจากปีที่ 10 เป็นต้นไป เราจะมีปันผลปีละ 37,000 ไปเรื่อยๆนะ แม้ว่าเราเก็บเพิ่มแค่เดือนละ 5,000 นะครับ สมมติเราหยุดเก็บเลยก็ได้นะ ปีที่ 10 เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะมี 37,000 มาทุกปีครับ มีเงินซื้อ iPhone ทุกปี นึกออกไหมมีเงินซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ มีเงินซื้อทุกปีครับ นะครับ แต่ถ้าเรายิ่งเก็บไปเรื่อยๆ เงินเราก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับ คือเคล็ดลับในการสร้างความมั่งคั่งของเศรษฐีที่เขาทำกัน เขาจะไม่ใช้เงินต้น เต็มที่ที่เขาใช้คืออะไรครับ เขาใช้ดอกเบี้ย เขาใช้เงินปันผลนี่แหละเอาไปใช้จ่าย นึกออกไหมแต่เขาให้เวลาในช่วงแรกของชีวิตอะในการสร้างในการเก็บออมสิ่งเหล่านี้มาครับ แล้วเขาอาจจะมาใช้ในปีที่ 10นึกออกไหมถ้าเขายิ่งเขาเก็บได้มากเป็นไงครับ ปันผลเขายิ่งโตเร็ว พอปันผลโตเร็ว วันหนึ่งที่ปันผลมันมากพอ เงินปันผลเหล่านั้นก็สามารถมาแบ่งเบาภาระในการหาค่าใช้จ่ายของเขาได้ หรือสามารถมาเป็นโบนัสในการไปท่องเที่ยวประจำปีของเขาก็ได้ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือวิธีการผลิตโบนัส หรือจ่ายโบนัสให้ตัวเองฟรีๆทุกปีครับ แค่เราทำอะไรครับ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มมากมายนะครับแค่เปลี่ยน อะไรครับเปลี่ยนที่วางเงินจากวางในแบงก์มาวางในหุ้นปันผลนะครับหรือเราจะวางใน asset อะไรก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือมันต้องมีปันผล นึกออกไหมมันต้องมีปันผลมันต้องมีดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับเราก็มาคำนวณต้นทุนต่างๆด้วยถูกไหมถ้าเราสามารถวางเงินในสิ่งเหล่านั้นมีดอกเบี้ยมีปันผลเพิ่มขึ้นแล้วเงินต้นเราสามารถโตขึ้นได้ด้วยยิ่งดีไหมยิ่งดีถูกไหมครับแต่วันนี้เราคุยกันแค่เอาปันผลก่อนนะเพราะนี่คือเงินที่จับต้องได้แล้วมันจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเราทุกๆปี เห็นภาพเนาะนะครับก็สนับสนุนนะครับทุกคนนะผมมองว่าเราจำเป็นจะต้องรู้เรื่องเหล่านี้นะครับเพราะมันคือสิ่งที่เศรษฐีไม่ได้มาบอกเราหรอกครับว่านี่คือกระบวนการที่เขาทำนะครับแต่ว่าจากที่ผมได้ศึกษาหลักการจากที่ผมได้คุยกับมหาเศรษฐีคุยกับนักลงทุนหลายๆคนนะครับอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาทำครับกฎเหล็กของเขาเลยคือเขาจะไม่แตะเงินต้น นะไม่แตะเงินต้นในการออมเลยนะแต่ว่าสิ่งที่เขาจะใช้ถ้าใช้อย่างเดียวคือเขาจะใช้ดอกเบี้ยใช้เงินปันผลเพราะถ้าเงินต้นเขายังคงอยู่แล้วเขาใช้แต่ดอกครับเขาจะไม่มีทางจนลงแต่ถ้าเขาใช้ดอกเบี้ยไปเร็วเขาก็ไม่มีทางจนลงอยู่ดีครับแต่แค่อะไรครับแต่แค่เขาจะไม่รวยขึ้นแต่ถ้าวันนี้เขาอยากรวยขึ้นเป็นไงก็เอาดอกเบี้ยมาทบดอกเบี้ยมาทบปันผลมาทบปันผลมาทบ แล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆเก็บออมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความมั่งคั่งของเขาก็ยิ่งมากขึ้นเมื่อวันหนึ่งที่ความมั่งคั่งของเรามีมากพอเวลของเราทรัพย์สินของเรามีมากพอเราอาจจะหยุดในการสร้างเวลให้รวยไปมากกว่านี้ก็ได้แล้วถูกปะแล้วใช้แต่อะไรครับดอกเบี้ยใช้แต่เงินปันผล พอเห็นภาพเนาะนี่เป็น concept ครับที่ผมอยากจะบอกว่าเราจำเป็นจะต้องรู้จริงๆแล้วก็ตลาดหุ้นหรือหุ้นปันผลเนี่ยครับมันก็สามารถผลิตนะครับโบนัสให้เราแบบนี้ได้ทุกปีจริงๆนะครับผมได้มาทุกปีครับอย่างน้อยก็ปีละ 4% 5% นะได้มาเรื่อยๆครับนะครับกระจายลงทุนให้ดีอย่างที่ผมบอกศึกษาหาความรู้ครับแล้วก็กระจายลงทุนให้ดีพอร์ตเราจะเติบโตได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องสนใจเลยครับไม่ต้องมานั่งเฝ้าตลาดไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับโอเคเนาะ สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตอนนี้เราเริ่มอยากลงทุนในตลาดหุ้นแบบจริงจังแล้วนะแล้วก็อยากศึกษาหาความรู้นะครับด้านการลงทุนเนี่ยแบบเจาะลึกมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้นะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เปิดรับสมัครอยู่นะครับจะเป็นคอร์สที่สอนลงทุนหุ้นปันผลแบบมืออาชีพนะครับลงทุนหุ้นปันผลโดยเฉพาะเลยนะไม่มีการเก็งกำไรระยะสั้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับจะเน้นการสร้างพอร์ตปันผลนะครับเน้นการลงทุนระยะยาวเพื่อสร้าง passive income ให้กับพวกเราในอนาคตได้นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3คอร์สด้วยกันนะครับก็คือนักสะสมหุ้นมือใหม่คอร์สที่1นะครับคอร์ส Master Investor คอร์สที่2นะครับแล้วก็คอร์สเสริมเป็นอ่านใจหุ้น 28 sector นะครับก็ต้องบอกง่ายๆว่าทั้ง3คอร์สนี้นะครับจะเป็นการเรียนผ่านวิดีโอนะครับใน Facebook กลุ่มปิดนะครับที่ได้ทำการอัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อหาใช้ได้ตลอดกาลครับเพราะว่ามันคือหลักการสุดคลาสสิกครับที่เราสามารถใช้ได้ตลอดนะไม่มี ทางตกยุคตกสมัยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคอร์สแรกนะครับนักสะสมหุ้นมือใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด 35 บทเรียนนะครับแบ่งออกเป็นเนื้อหาที่เป็นแบบบทความเหมือนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเลยนะครับที่ผมเขียนขึ้นมานะครับทั้งหมด 17-18 บทเรียนนะครับและบทเรียนอีกครึ่งนึงที่เหลือนะครับจะเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับที่เน้นการสอนแนวคิดนะครับให้กับมือใหม่ที่อยากจะลงทุนในตลาดหุ้นได้เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเราควรทำอะไรคือสิ่งที่พวกเราไม่ควรทำอะไรคือสิ่งที่เราควรระวังให้มากที่สุดในตลาดหุ้นนะครับผมได้ถ่ายทอดไว้ในคอร์สนักสะสมหุ้นมือใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับโดยที่ผมการันตีเลยนะครับว่าใครได้ผ่านคอร์สนักสะสมหุ้นมือใหม่นะอย่างน้อยๆนะครับคุณจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยมากกว่านักลงทุนทั่วไป 70% นะครับส่วนคอร์ส Master Investor นะครับถือว่าเป็นคอร์สใหญ่ที่สุดของผมเลยนะครับที่สอน how to ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักการลงทุนของผมเองหรือว่าวิธีการลงทุนต่างๆการใช้เครื่องมือการใช้กราฟนะครับการอ่านงบการเงินว่าเราดูกันยังไงนะการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับในเชิงลึกว่าแบบนี้เรียกว่าหุ้นถูกแบบนี้เรียกว่าหุ้นแพงนะครับสอนแม้กระทั่งการสแกนหุ้นการวางพอร์ตการจัดพอร์ตการปิดความเสี่ยงในการลงทุนนะครับจะสอนอยู่ทั้งหมดในคอร์ส Master Investor อันนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ผมลงทุนแบบไหนนะครับผมได้ถ่ายทอดไว้ทั้งหมดในคอร์ส Master Investor เรียบร้อยนะครับและส่วนคอร์สที่3นะครับคอร์สอ่านใจหุ้น 28 sector อันนี้จะเป็นคอร์สที่ผมจะทำการวิเคราะห์ให้พวกเราดูเลยครับว่าหุ้นทั้งหมด 28 sector ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีอะไรเป็นไงบ้างนะครับ มีการประเมินมูลค่าหุ้น มีการสอนเรื่องการใช้กราฟ PE PBV Dividend Yield นะครับในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นว่าวิธีการประเมินจุดเข้าจุดออกของรายใหญ่เนี่ยเขามองกันแบบไหน เขาเอาอะไรมาประเมินในการลงทุนนะครับ โดยที่จะมีการยกตัวอย่างหุ้นมากกว่า 100 ตัวนะครับให้กับพวกเราได้เห็นเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะเห็นภาพเลยครับว่าหุ้นกลุ่มไหน sector ไหนนะครับถูกแพงเขาดูกันยังไงนะครับถือว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สเสริมจากคอร์ส Master Investor นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าใครเป็นมือใหม่เลยงบประมาณไม่ได้มากนะครับเน้นไปที่คอร์สมือใหม่ก่อนนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากได้แบบลึกๆเลยนะครับผมแนะนำว่าให้เรียนมือใหม่ด้วยแล้วก็เรียน Master Investor ด้วยนะครับเพราะผมบอกได้เลยครับว่าถ้าใครได้ผ่านคอร์ส Master Investor นะครับคุณจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญมากกว่าคนทั่วไป 95% นะครับและถ้าคุณได้ผ่านทั้ง 3 คอร์สนะครับทั้งมือใหม่ทั้ง Master Investor ทั้งอ่านใจหุ้น 28 sector นะครับผมรับรองครับว่าคุณจะสามารถเลือกหุ้นได้อย่างเชี่ยวชาญนะครับคุณจะสามารถทำได้แบบที่ผมทำในปัจจุบันนะครับได้สอนไว้ในนี้หมดแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่านอกจากการเรียนแล้วคุณต้องเรียนแล้วทำการบ้านที่ผมบอกในคอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยให้ครบด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคุณเรียนอย่างเดียวแต่คุณไม่เอาปฏิบัติคุณไม่เอาไปลงมือทำคุณเรียนแต่หลักการมันไม่ได้ประโยชน์นะเพราะฉะนั้นคุณเรียนแล้วต้องเอาไปลงมือทำนะครับเนื้อหาทั้ง3คอร์สนะครับจะสอนอยู่ในราวๆประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อคอร์สนั่นหมายความว่าทั้ง3คอร์สนี้จะเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 12-15 ชั่วโมงนะครับถ้าใครได้เรียนครบทั้ง3คอร์สเลยนะแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับทั้ง3คอร์สนี้นะครับจะเรียนผ่านนะครับทาง Facebook กลุ่มปิดเท่านั้นนะครับไม่มีการสอนผ่านทาง YouTube ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สมัครครั้งเดียวนะครับ คุณสามารถเรียนได้ตลอดชีพเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้กลับมาเรียนย้อนหลังเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ได้มีการจำกัดเวลาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรวมถึงยังมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆด้วยนะครับถ้ามันมีหลักการลงทุนอะไรที่เปลี่ยนไปที่ผมอัปเดตในการใช้เนี่ยผมจะเอามาถ่ายทอดเอามาเพิ่มให้กับพวกเราในคอร์สนี้แบบฟรีๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สมือใหม่นะครับคอร์ส Master Investor หรือคอร์สอ่านใจหุ้น 28 Sector นะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามรายละเอียดวิธีการสมัครทั้งหมดนะครับได้ทาง Facebook Page Shopkrabb นะครับ inbox เข้าไปถามเขาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยคอยบอกวิธีการสมัครให้กับเรานะครับรวมถึงถ้าใครสมัครพร้อมกันมากกว่า 2 คอร์สขึ้นไปนะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับก็พิมพ์ไปบอกเขาได้ว่าสนใจคอร์ส1บวก2นะครับก็จะมีราคาพิเศษให้สนใจคอร์ส1 2 3นะครับก็จะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้อีกนะครับนอกจากที่ผมบอกตรงนี้นะครับคอร์สมือใหม่นะครับราคาพิเศษปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับคอร์สที่ 2 Master Investor นะครับ 15,900 บาทและคอร์สสุดท้ายอ่านใจหุ้น 28 Sector 8,900 บาทเท่านั้นนะครับก็สนใจติดต่อเข้าไปได้ทาง Inbox Facebook Page Shopkrabb เท่านั้นหวังว่าจะได้พบพวกเราทุกคนในคอร์สนะครับสวัสดีครับ